สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่channel CoNela แล้ววันนี้ผมมีข่าวสารมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังเกี่ยวกับเกม carxdriftracing สอง นะครับซึ่งล่าสุดเกม CarX Drift ได้มีการอัปเดตครั้งใหม่เข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็ได้อัปเดตล่าสุดวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับนะ <laughs> ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่ามันอัปเดตตอนไหนพอผมมาเปิดโทรศัพท์ดูเอ้ยเกมมันอัปเดตแล้วนี่หว่าแล้วพอผมเปิดเข้ามาเห็นโลโก้ครับ ตกใจเลยครับท่านผู้ชมดูนี่ ท่านผู้ชมดูดิ ท่านผู้ชมเห็นสังเกตเห็นอะไรไหมครับ รถคันใหม่เข้ามาในเกม CarX แล้วนะครับท่านผู้ชมหลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับผมว่ามันเป็นรถรุ่นอะไรแต่หลายคนนี่ก็อาจจะยังไม่รู้ว่ารถคันนี้มันคือรุ่นอะไรอือนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูว่าเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรอัปเดตใหม่เข้ามาบ้างนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมก็ช่วยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับโอเคไปโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าเกมให้ท่านผู้ชมดูสดๆร้อนๆเลยนี่ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับโอ้โห Supra Supra คันสีแดงเห็นไหมครับอืมคันสีแดงคันสีแดงอย่างเดียวไม่ใช่ครับคันสีดำด้วยสีดำก็ Supra Supra ตัวใหม่เออโอ้โห Supra gen ใหม่เข้ามาว่ะล่าสุด อืมอันนี้คือแบบสดๆเลยนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้มีการตัดต่ออะไรอย่างใดเลยนะครับ โอเคพอเข้ามาหน้าแรกแล้วนะครับผม สิ่งแรกที่ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับรถว่าเกม CarX Drift เนี่ยได้ทำการอัปเดตรถรุ่นอะไรรุ่นใหม่อะไรเข้ามาบ้างนะครับโอเคท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ร้านค้าเลยนะครับรถที่ท่านผู้ชมได้เห็นตอนแรกนะครับผมที่อัปเดตมาหนึ่งคันหนึ่งคันแรกๆเลยคือ นี่ครับโอ้โห Supra โคตรหล่อโคตรทีนี่ผู้ชม แรงจัดผมบอกเลยรถคันนี้แรงจัดโอ้โหดูดิโอ้โหลายโคตรเท่ซึ่งท่านผู้ชมก็ดูราคานะครับแม่งสี่ร้อยสี่สิบเก้าบาท โอ้โหคือซื้อทีนี่เตรียมตัวต้มมาม่าแดกกันได้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะครับผมว่าคันต่อไปเนี่ยเป็นรุ่นอะไรครับนี่ท่านผู้ชมรุ่นเหี้ยอะไรวะ นี่ท่านผู้ชมนี่มันรุ่นอะไรวะเนี่ยอืมอันนี้คือผมไม่รู้จักจริงๆนะครับต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยเพราะว่าผมไม่รู้จักรถคันนี้เลยแม้แต่ชื่อรถจริงๆผมก็ไม่รู้ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปให้หน่อยนะครับทุกคน โอ้โห แรงนะเนี่ยเอาเรื่องสี่ประตูด้วยชื่อในเกมมีชื่อว่าอะไร Inferno เป็นรถระดับสี่ แรงม้าสี่ร้อยแต่น้ำหนักนี่เอาเอาเรื่องนะครับน้ำหนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย มันก็ก็ตามรถนะครับรถมันสี่ประตูจะให้มันหนักหนึ่งกิโลเป๊ะๆมันก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์นะเออ แล้วก็ นี่ครับผมอันนี้ทุกคนอย่าตกใจนะครับอันนี้คือ Supra ตัวใหม่นะครับคือมันก็เหมือนกับไอ้คันแรกที่ผมให้ท่านผู้ชมดูแหละเออเนี่ยไอ้คันเนี้ยอืมเพียงแต่อันนี้มันคือถ้าเราซื้อในราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทเราจะได้การอัพเครื่องที่เต็มแล้วก็พร้อมชุดแต่งพร้อมลายแต่งในราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับอันนี้มันเป็นโปรโมชั่นอ่ารถเข้ามาใหม่เออมันจะมีประจำอยู่แล้วสำหรับรถที่เข้ามาใหม่มันจะมีโปรโมชั่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครแบบไม่อยากเสียตังค์นะครับรออีเวนต์ได้เลยครับเพราะว่า Supra เนี่ยมันเป็นรถอีเวนต์นะครับรถอีเวนต์เนี่ยถามว่ามันราคาแพงไหมไม่แพงครับรถอีเวนต์เนี่ยราคาจะอยู่ที่สำหรับผมนะสำหรับคนอื่นอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สำหรับผมผมซื้อรถในอีเวนต์ราคา เก้าสิบแปด บาทครับ ก็คือเก้าสิบแปด บาทเราจะได้รถคันนี้เลยอืมซึ่งเราก็ต้องรออีเวนต์มันมาก่อนนะครับซื้อแล้วไม่ใช่ว่าจะได้รถเลยนะแต่เราต้องเล่นภารกิจที่เขาให้มันเรามาทำด้วยนะครับอืมมันก็จะยากนิดนึงแต่ก็ต้องแบบแลกมาด้วยราคาที่มันถูกลงนะครับโอเคท่านผู้ชมก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของรถอัปเดตเข้ามาใหม่ทั้งหมดสองคัน หนึ่งคันสีฟ้าๆซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร สอง Supra ตัวใหม่นะครับผมอันนี้ก็รหัสอะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมไม่รู้ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมต้องขอโทษท่านผู้ชมไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคอัปเดตต่อไปครับท่านผู้ชมกดไปที่มุมขวาบนนะครับ ชิง ตุ๊บอ่ะท่านผู้ชมตกใจเฮ้ยพี่ พากูเข้ามาทำไมเนี่ยท่านผู้ชมตกใจใช่ไหมครับท่านผู้ชมสังเกตด้านซ้ายมือครับ Drift Box อ่ะกดไปเลย Drift Box คืออะไรอ่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในเกม CarX Drift นะครับหลายคนก็จะยังไม่รู้หรือว่าหลายคนอาจจะรู้แล้วก็ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับดูต่อไปนะครับส่วนคนที่ยังไม่รู้นี่คือกล่องเปิดเอาเครื่องยนต์นะครับเฮ้ยจริงเหรอ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอซึ่งเราก็ไม่ต้องไปซื้อจูนรถสิให้มันเสียตังค์มาเปิดเอาเลยดีกว่า ท่านผู้ชมใจเย็นๆนะครับคือ อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าปกติเนี่ย ตอนที่ผมเปิดเข้ามาหน้านี้มันจะมีกล่องที่มันขึ้นประมาณ สี่ห้า กล่องเลยแหละ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันหายหัวไปไหนครับเหลืออยู่แค่กล่องเดียวซึ่งไอ้กล่องต่างๆเนี่ยที่มันมีอยู่อีกสี่กล่องห้ากล่องเนี่ยมันจะมีเรียงไปเลยแต่ละกล่องจากราคาขั้นต่ำนะครับแต่ละกล่องนะซึ่งเรียงจากถูกไปหาแพงกล่องถูกที่สุดราคาจะอยู่ที่ประมาณร้อยหนึ่งนะครับถูกสุดร้อยหนึ่งเออเปิดเอาเครื่องยนต์อืมเราถามว่าจะเปิดเอาไปเอาไปทำไมเครื่องยนต์ในเมื่อแบบเราก็สามารถอัพได้แล้วใช่ไหมท่านผู้ชมเราก็สามารถอัพได้เราไม่มาเปิดเอาทำไมเสียตังค์สองร้อยสามร้อย คือผมสายฟรีอ่ะเออผมสายฟรีผมไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออยู่แล้วท่านผู้ชมคงจะคิดอย่างนี้ใช่ไหมเออเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูอะไรอย่างหนึ่งนะครับมันเป็นการอัปเดตครั้งใหม่เข้ามาในเกมซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในเกมนี้เลยก็ว่าได้ โอเคท่านผู้ชมอันดับแรกผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเลือกรถมาสักคันหนึ่งเอาเป็นเอาเป็นอ่า อาร์ สามสิบห้า ก็ได้มั้ง R R R สามสี่ อาร์ สามสี่ อืม อาร์ สามสี่ นะครับ อ่า จากนั้นครับกดเข้าไปที่ปรับจูนครับท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหมครับในจอนี้ครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมสังเกตไปที่ด้านซ้ายล่างนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามหัวข้อคือปกติเนี่ยตอนที่ยังไม่อัปเดตเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสองหัวข้อนั่นก็คืออัปเกรดกับกำหนดเอง ซึ่งหลังจากการอัปเดตเข้ามามันมีเครื่องยนต์หัวข้อคำว่าเครื่องยนต์เข้ามาใหม่ครับ เฮ้ยมันคืออะไรวะท่านผู้ชมคงจะสงสัยแล้วใช่ไหมเออผมก็สงสัย โอเคผมจะพาท่านเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมือลั่นมือลั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงมือลั่นวะโอเคท่านผู้ชมคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่ามันคืออะไรโอเคผมพาท่านผู้ชมเข้าไปดูชุบ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับโอ้โหตอนนี้เราสามารถ เลือกเครื่องยนต์ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมว่าเราจะเลือกใช้เครื่องยนต์กี่สูบ กี่ลิตรนั่นเองนะครับก็คือมันสามารถเปลี่ยนเครื่องได้นั่นเองเอาพูดตามภาษาบ้านๆเลยนะครับนะเราสามารถวางเครื่องได้เองแบบตามใจตัวเองนะอยากได้เครื่องแบบสี่สูบหกสูบแปดสูบได้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะครับเครื่องที่หนึ่งนะครับเออมันมันมีอยู่ทั้งหมดสามเครื่องนะเออ พูดอะไรวะมันมีอยู่ทั้งหมดสามเครื่องเครื่องที่หนึ่งคือ เครื่อง วี หก ที ที สามจุดแปด ลิตรนะครับเป็นเครื่องน่าจะเครื่องแบบ น่าจะเครื่องที่แบบเราใช้อยู่ปัจจุบันนี่แหละมั้งอันนี้ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะ โอเค พอเรากดไปดูเครื่องที่สองครับมันจะมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก็คือมันจะมีเสียงรถนะครับท่านผู้ชมฟังดีๆนะครับ อ๋อได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ เอานี้กดเปลี่ยนเป็นอันเครื่องที่หนึ่ง อ่าผู้ชมได้ยินไหม ดูผมกดเครื่องที่สอง อ่า ตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนเสียงรถได้แล้วท่านผู้ชม <laughs> โดยการที่เราเนี่ยเปลี่ยนเครื่อง ดูดิ อันนี้เครื่อง วี แปด นะครับ หกจุดสอง ลิตรคือรถส่งเต้าหู้ก็สามารถใส่เครื่อง วี แปด ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเออโอ้โห ผู้ชมฟังเสียงดิโอ้โหมัน สุดยอดท่านผู้ชมอัปเดตเข้ามาใหม่สุดยอดเลยสุดยอด แต่ถามว่าเฮ้ยพี่ แล้วผมจะไปซื้อเครื่องนี้มาจากไหนก็อย่างที่ผมบอกไปในหัวข้อที่สองครับไม่ใช่หัวข้อที่สองตอนที่สองนั่นก็คือไอ้กล่องบ้าบอคอแตกนี่แหละครับ ไอ้นี่เลยครับผมคือเครื่องยนต์ที่เราจะมาเปิดเอานั่นเองนะครับก็อันแรกที่มันขึ้นอยู่ตอนนี้เห็นผู้ชมเห็นไหมไอ้กล่องสีฟ้าอันนี้คือมันมันให้เราเปิดฟรีนะครับนะให้เราเปิดฟรีเปิดครั้งหนึ่งเราต้องรออีกสองวันซึ่งผมก็ได้ทำการเปิดเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรเออพอผมกดไปชิบหายต้องรออีกสองวันถึงจะเปิดได้โอ้โหผมนี่ ว่าจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูแต่คือทำไมกล่องอื่นมันไม่ขึ้นอันนี้ผมไม่เข้าใจเลยว่าเน็ตมันไม่เข้าวะเน็ตมันก็เข้าอยู่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรท่านผู้ชมทั้งหมดที่อัปเดตเข้ามาก็จะมีประมาณนี้ส่วนรายละเอียดต่างๆคร่าวๆที่อัปเดตเข้ามาไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องแก้ไขบั๊กอะไรต่างๆภายในเกม หรือว่าอะไรไม่รู้อะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่หลักๆที่ผมมาแนะนำในวันนี้ก็มีเท่านี้ท่านผู้ชมมีรถใหม่เข้ามาสองคัน ซูเปอร์กับรถอะไรไม่รู้คันสีฟ้าแล้วก็ เราสามารถปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นอะไรที่เจ๋งเจ๋งมากๆเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมทั้งหมดที่ผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับก็ถ้าผมพูดไม่ถูกใจหรือว่าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าบางครั้งผมทำผิดพลาดไปหรือว่าทำ ข้อมูลตกหล่นหรือว่าผมพูดไม่ครบถ้วนก็ยังไงก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไม่ได้มาดีให้ท่านผู้ชมดูนะครับวันนี้ผมมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆ โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมผมขอตัวขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีสวัสดีครับ